สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้ก็จับตาดูตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐในคืนวันนี้ค่ะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ แกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ ค่ะ ราคาทองคำนะคะ สามารถทรงตัวในระดับสูงได้เนื่องจากแนวโน้มการโยกเงินกลับเข้ามาในตลาดทองคำแทนที่ตลาดหุ้นนะคะ ซึ่งจะเห็นได้ว่าขณะนี้ตลาดหุ้นทั่วโลกต่างปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างไรก็ตามค่ะ การขึ้นของราคาทองคำยังอยู่ในกรอบที่จำกัดเท่านั้นนะคะ เนื่องจากนักลงทุนรอดูความชัดเจนของผลการประชุม อี ซี บี และตัวเลขการจ้างงานของสหรัฐในคืนวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งหากตัวเลขการจ้างงานนะคะ มีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น ก็อาจจะส่งผลทำให้ธนาคารกลางสหรัฐนะคะ อาจจะมีการปรับลดมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจเร็วกว่าที่คาดการไว้ก็ได้นะคะ ซึ่งอาจจะทำให้การฟื้นตัวที่เปราะบางของตลาดเนี่ยหยุดชะงักลงไปค่ะและอาจส่งผลให้ตลาดทองคำนะคะ ชะลอการปรับตัวสูงขึ้นได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ในคืนวันนี้นะคะ ก็ต้องติดตามดูนะคะ เวลาประมาณทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการประชุมของ อี ซี บี แล้วก็มีการแถลงตัวเลขจำนวนผู้ขอรับราชการการว่างงานประกาศออกมานะคะ ซึ่งเขาคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวลดลงนะคะ ซึ่งเป็นผลดีต่อตลาดแรงงานดังนั้น อาจจะส่งผลลบต่อราคาทองคำได้ค่ะ ถ้าเป็นไปอย่างที่คาดการไว้นะคะขณะที่ภาพทางเทคนิคนะคะยังดูดีอยู่นะคะ เนื่องจากจุดต่ำสุดนะคะมีการยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการเคลื่อนไหวเริ่มแคบลงเรื่อยๆ ซึ่งแสดงถึงการชี้วัดว่าจะเริ่มมีการแกว่งตัวแรงๆในระยะถัดไปนะคะ ซึ่งคาดว่าไม่เป็นวันนี้ก็เป็นวันพรุ่งนี้นะคะ น่าจะมีการแกว่งตัวค่อนข้างแรงคือถ้าหลุดกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ คือถ้าหลุดบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพัน ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด หรือ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า เนี่ย ราคาทองคำนะคะ ถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวนี้อาจจะมีการล่วงลงมาค่อนข้างแรงได้ ขณะที่ถ้ามีการทะลุผ่านบริเวณแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยห้า หนึ่งพันสี่ร้อยแปด ตรงนี้นะคะ แนวโน้มการพุ่งขึ้นแรงๆ ทะลุแนวต้านก็มีโอกาสค่ะ ดังนั้นให้จับตาดูการเคลื่อนไหวในช่วงวันนี้และวันพรุ่งนี้ ในคืนวันนี้และวันพรุ่งนี้อย่างใกล้ชิดนะคะ เนื่องจากการเคลื่อนไหวของราคาจะมีการเคลื่อนไหวค่อนข้างแรงในสองวันที่จะถึงนี้ค่ะ โดยให้จับตาดูบริเวณนี้นะคะ คือถ้าสามารถทะลุผ่านแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยแปด หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ นะคะ รอดูอีกทีที่บริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบหก และ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสอง เลยนะคะ แต่ถ้าหลุดบริเวณแนวรับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ หรือ error เล็กน้อย หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ประมาณนี้นะคะ รอดูแนวรับถัดไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบห้า และ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในคืนวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ